เป็นพนักงานรับเงินสดนะคะ สามารถที่จะออกรถกระบะสวยๆได้หรือเปล่า และที่สำคัญก็คือเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพี่หน่อยมีความยินดีมากๆที่จะส่งมอบรถยนต์นะคะ Mitsubishi Triton ปี 2018 สวยๆให้กับลูกค้า เคสนี้ต้องบอกว่าใช้เวลาจัดไฟแนนซ์เนี่ยแก้กันไปแก้กันมาเนี่ยนานพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าไปพร้อมๆกัน และถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วมีปัญหาเหมือนกันอายุงานน้อยหรือว่า รับเงินสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเคสแบบนี้เราจัดกันยังไงถึงจะผ่านเคสนี้พี่จันทำงานอยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่ลำลูกกาคลอง10ค่ะ
โอ้อยู่ลำลูกกาคลอง10เลยใช่ไหมพี่เป็นพนักงานโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
เงินเดือนเท่าไหร่พี่โดยประมาณ
14,000ค่ะ
อยู่ประมาณ 14,000 เองใช่ไหมคะที่ทำงานจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าโอนเข้าบัญชี
ค่ะ ค่ะ เป็นเงินสดค่ะ
เป็นเงินสดด้วยแล้วมีประกันสังคมไหมคะ
มีค่ะ
มีประกันสังคมให้อายุงานกี่ปีแล้วพี่
ค่ะ 2 ปี 6 เดือนค่ะ
2 ปี 6 เดือนแล้วใช่ไหมคะเคสนี้พี่จันนะคะเป็นพนักงานโรงงานนะคะทำงานรับเงินสดมีประกันสังคมอายุงานประมาณ2 ปี 2 ปีกว่าๆนะคะแล้วก็ตัวพี่จันเองเนี่ยมีประวัติ ส่งบัตรอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ส่งยังไม่ถึงปีถูกไหมคะก็ใช้มาเรื่อยๆมีประวัติส่งล่าช้าหรือว่าส่งไม่ปกติบ้างไหมพี่
ค่ะ ยังค่ะ
ยังนะยังส่งปกติดีอยู่ใช่ไหมคะเคสนี้ค่ะต้องบอกว่าก่อนที่จะมาหาพี่หน่อยเนี่ยลูกค้ามีไปยื่นกู้ที่อื่นมานะคะมีไปจัดที่อื่นมาแล้วแล้วมันไม่ผ่านไปจัดมาเนี่ยเห็นบอกว่าไม่ได้รับการดูแลอะไรเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนไปเขาบอกช่วยได้จัดได้พอไปจัดแล้วเป็นยังไงพี่
ค่ะ ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยทำให้อดได้รถไปเลยสุดท้ายมาเจอพี่หน่อยจากช่องทาง
ใช่ค่ะ
YouTube ต้องบอกก่อนว่าเคสนี้ลูกค้าดูพี่หน่อยมาจากช่องทาง YouTube นะคะแต่ก่อนที่จะมาหาพี่หน่อยเนี่ยมีญาติมีพี่น้องแนะนำให้ไปออกรถอีกที่นึงสิที่นี่ออกง่ายนะไม่ต้องใช้เงินดาวด้วยออกได้จริงไม่ต้องมีคนค้ำแต่พอไปแล้วไม่เหมือนอย่างที่คุยเลยใช่ไหมพี่ใช่ไหมคนค้ำก็ต้องใช้
ใช่ค่ะ
เอกสารก็ไม่ชัดเจนก็เลยบอกเราว่าจัดไม่ได้ถูกไหมคะพี่โชคโทรมาหาพี่หน่อยแฟนพี่จันค่ะพี่หน่อยผมมีเคสปรึกษาแบบนี้แบบนี้สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่านะคะพอพี่หน่อยบอกว่าจัดได้เข้ามาเลยเดี๋ยวพี่หน่อยช่วยจัดไฟแนนซ์ให้พี่โชครีบมาจัดไฟแนนซ์เลยเพราะอยากได้รถใช้งานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่โชครีบมาจัดไฟแนนซ์และที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะเคสนี้เราทำซื้อเนี่ยก็คือเป็นภรรยาซื้อสามีกู้ร่วม
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะกู้ร่วมกันเนี่ยยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วพอพี่หน่อยบอกว่าพี่จันจดทะเบียนสมรสนะมันถึงจะกู้ร่วมได้ถึงจะจัดได้เลยตัดสินใจไปจดทะเบียนสมรสกัน
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรถึงทำตามที่เต็นแนะนำทุกอย่างเลยอะคะพี่จัน
คิดว่าทางเต็นท์น่าจะช่วยได้และให้คำแนะนำที่ดีมาค่ะ
คิดว่าทางเต็นท์น่าจะช่วยได้แล้วก็พอเต็นท์บอกให้จดทะเบียนสมรสปุ๊บแล้วถ้าจดแล้วมันได้รถเราก็พร้อมที่จะจดเพราะอยู่กินกันมานานถูกไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เองค่ะเป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่พี่หน่อยอยากจะบอกลูกค้าหลายๆท่านว่าบางเคสบางเรื่องบางเอกสารนะคะบางอย่างใช้งานได้บางอย่างใช้งานไม่ได้บางอย่างต้องช่วยกันร่วมมือด้วยอย่างลูกค้าบางคนพี่หน่อยให้จดทะเบียนสมรสเอ๊ะยังไม่ได้อยากจดเลยจดไม่ได้มันก็อาจจะกู้ร่วมไม่ได้เมื่อกู้ร่วมไม่ได้ การประเมินรายได้ของไฟแนนซ์นะคะก็อาจจะลดลงแทนที่คุณจะได้รถที่คุณชอบ ก็อาจจะต้องเป็นรถที่ราคาพอดีกับเครดิต แต่เคสเนี้ยทางพี่จันกับพี่โชคค่ะบอกมาเลยว่าคุณหน่อยถ้าให้จดทะเบียนสมรสแล้วได้รถปีใหม่ๆ ได้รถสวยๆไปใช้ พร้อมที่จะเดินเรื่อง พร้อมที่จะทำการตามที่พี่หน่อยแจ้งให้ เพราะฉะนั้นเคสเนี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เราแก้เคสกันไปกันมาเนี่ยสุดท้ายจับไฟแนนซ์ผ่านแล้ววันนี้นะคะ เป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ ก่อนที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทำให้พี่จันกับพี่โชคนะคะ ได้รับรถสวยๆ ไปใช้ก่อนปีใหม่นั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ก็ดูคลิปแบบนี้อยู่ แล้วเป็นหนึ่งคนที่อยากได้รถใช้งานนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องปรึกษาใครหรือว่าไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมเอกสารแบบไหน ลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนค่ะ ทุกเคสทุกคลิปพี่หน่อยจะย้ำเสมอว่า ถ้าทำได้เราบอกเลยว่าได้ และถ้าทำไม่ได้พี่หน่อยก็จะแจ้งลูกค้าตรงๆ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเสียเวลา เพื่อไม่ให้ลูกค้าเดินทางมาแล้วโดนหลอกเหมือนที่พี่จันไปมาถูกไหมพี่ตอนไปพี่ได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีหมดเลยไม่ต้องดาวน์ดาวน์น้อยดาวน์ต่ำคนค้ำไม่ต้องใช้เอกสารไม่ยุ่งยาก แต่พอไปจริง ๆ แล้วปุ๊บมันไม่ใช่แบบนั้นเลย กลายเป็นว่าเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนเป็นขอคนค้ำเปลี่ยนเป็นเงินดาวน์เปลี่ยนเป็นเอกสารหลายเรื่องมากๆเพราะฉะนั้นของพี่หน่อยเองอะถ้าพี่หน่อยชัดเจนกับลูกค้าตั้งแต่แรกว่าเตรียมเอกสารอะไรบ้างใช้เงินดาวน์เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่ เราชัดเจนกับลูกค้าตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเต็นท์รถพี่หน่อยนะคะ ชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิต ถ้าลูกค้ามาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามเส้นทางก่อนได้ ลูกค้าไม่มั่นใจในตัวเครดิต ติดแบ็คลิสต์ไม่มั่นใจในส่วนของเอกสารคนค้ำไม่มี หรือสิ่งอื่นใดก็แล้วแต่นะคะ อยากจะโทรมาปรึกษาเพื่อหาข้อมูล อยากจะโทรมาเพื่อเป็นลูกค้าพี่หน่อยอยากจะซื้อรถให้พี่หน่อยหรือเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์ดูแลให้ก็ยินดีมากๆค่ะสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยและตัวพี่จันขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่จันขอบคุณนะคะ
ค่ะ